เอ้อ อ้าย ผมถามแหน่
ว่า
เป็นหยังคำนำหน้าคนอีสานนี่คือขึ้นต้นว่าอีฮึ คันว่าพ่อนี่ก็อีพ่อ
อืม
คันว่าแม่นี่ก็อีแม่
อืม
คันเมียเดะซั้น
อีปอบ
หา อีปอบ
เออ
เอ้ย มันแม่นอยู่ซั้นบ่อีปอบอะ
อืม
โว้ย
เอาตัดผมให้แหน่นี่ อย่าฟ้าวปิดเด้อ
อ้าว ว่าสิปิดร้านแล้วเด้ว่าหั่น
โอ้ย มากำบดเลย
จัดไป ฝนสิตกนำบัดนี้เนาะ
แม่นอยู่ เป็นฮ้อนๆ แหม มื้อวานนี่ยังส่งมันครึ้มๆ อยู่เด้ มันสิตก
ดอกผักติ้วซุปีมันก็ออกหลายเด้ ปีนี้มันก็น่าออกอยู่ รถผู้ใดละมาจอดน่ะ
โอ้ย ยังบ่พอบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย มันต้องเปียกๆ เด้ ผมรุ่นนี้
โอ้ ต้องเปียกติ
เออ
จังตัดเขาเนาะ
ว่า
เอา จัดไปแม่เฮา ตัดได้ไป
เออ ส่งสิได้แล้วล่ะบาดนี้ ตัดได้แล้ว นอนแล้ว
แล้วอันนี้ เอาเงินมาซื้อเหล้ามา
โอ้ย เห็นบ่ เฮ็ดงานแต่ละมื้อแล้วมันสิเฮ็ดได้หัวนี่
โอ้ เงินเก็บไปหมด ยังขอ ขอเนี่ย ขอซะ
เอา สิเอาไปใช้อีหยังมื้อเช้านี่คือให้แล้ว
ซื้อเหล้า
ซื้อเหล้าอีกแล้ว บอกว่าให้เซากิน เซากิน
ไหน สังคมก็หมู่กับพวกอีกตัว
สังคมอีหยังกะดอกกะเดี้ยแท้ มื้อเช้าก็กิน มื้อแลงก็กิน
อย่าให้สูนเด้อ อย่าให้สูนเด้อ อย่าให้เด้อ ให้
เห็นบ่ ยืนตัดผมมันมื้อมันเว้นเดี๋ยวสิได้แต่ละหัว โพดแล้ว โพดแล้ว เคยซอยหยังบ่ เคยซอยหยังบ่
เอ้า
เรียกซอยหยัง
เรียกหน้านั่นเด้ เจ้านั่นเด้ งามสำบายแล้ว ภาษาตัดผมซื่อ
ภาษาตัดผมจังได๋ เจ้าฮู้บ่นี่ ข่อยยืนเบิดมื้อเบิดเว็น
แม่น
มือนี่ก็จับปัตตาเลี่ยนเบิดมื้อเบิดเว็น
อยากได้เงินหลายนั่น ฟ้าวตัดฟ้าวแล้ว ไม่รูปเลยรูปหัว เมียหันเอาหันเอา ลบยัง
ไปทางไหนก็ไป พอแล้ว สำหรับเจ้านี่ข่อยเบื่อหน่ายครับ
หนี
หนีไกลๆ หนีไกลๆ อย่ามากวน เห็นบ่นี่ เฮ็ดงานอยู่นี่
แม่น เราเฮ็ดงาน